ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ดินกรมพัฒนาที่ดินค่ะ บางคนก็จะเข้าใจผิดนะคะ จริงๆแล้วกรมพัฒนาที่ดินของเราจะเป็นการดูแลเกี่ยวกับการพัฒนาที่ดินเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยสามารถนำดินที่มันเสื่อมสภาพกลับมาใช้ได้ แต่ส่วนที่เราเข้าใจกันว่าเป็นการโอนที่ดินเนี่ยคือเราต้องไปกรมที่ดินไม่ใช่ที่นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะที่เรากำลังจะพาเขาไปชมนะคะ มันคือพิพิธภัณฑ์ดิน ซึ่งพิพิธภัณฑ์ดินแห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ดินแห่งแรกในเอเชียที่มีความทันสมัยและดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ สำหรับโซนแรกนะคะ ก็จะเป็นการจัดแสดงในเรื่องของการที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยเปิดเป็นครั้งแรกนะคะ โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าท่านได้เสด็จพระราชดำเนินมาเปิดเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2549 นะคะ ที่พิพิธภัณฑ์ดินกรมพัฒนาที่ดินแห่งนี้ โดยท่านได้ทรงลงพระนามาภิไธยบนแผ่นดินเหนียว และปัจจุบันก็ได้มีการจัดแสดงแผ่นดินเหนียวนี้ไว้ที่พิพิธภัณฑ์ดินแห่งนี้ค่ะค่ะสำหรับโซนนี้นะคะ เราก็จะจัดแสดงเกี่ยวกับเครื่องมือที่นักสำรวจดินของเราใช้ในการสำรวจดิน จะเป็นภาพถ่ายทางอากาศ อุปกรณ์ในการขุดดินต่างๆ แล้วนอกจากนั้นพอเราขุดดินขึ้นมา เราต้องการรู้ว่าดินที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยมันมีธาตุอาหารมีสารอะไรบ้าง ก็จะมีอุปกรณ์เขาเรียกว่าชุดวัดปฏิกิริยาของดิน จะมีสมุดเทียบสี ซึ่งเราก็จะเอามาเทียบให้ดูว่าดินเป็นยังไง และสำหรับโซนต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นการแสดงถึงหน้าตัดดิน ซึ่งการที่เราแสดงถึงหน้าตัดดิน จะทำให้เราเห็นว่าดินในแต่ละพื้นที่มีหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะและสำหรับโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดินที่มีข้อจำกัดทางการเกษตรของประเทศไทยนะคะ ก็คือดินที่มันสร้างปัญหาให้กับการปลูกพืชของเรานะคะ คือกรมเราเนี่ยก็จะมีวิธีแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรทั่วไปนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากดูก็สามารถสอบถามได้ทางกรมพัฒนาที่ดินค่ะ จุดตรงนี้ซึ่งเราจะเรียกว่าอุโมงค์ดิน จะเป็นการนำเสนอในเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการดินในภูมิภาคต่างๆนะคะ และสำหรับในโซนนี้นะคะ เราก็จะพามาดูในเรื่องเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ และเมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2555 นี้นะคะ ทางคณะผู้บริหารสหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ ก็ได้ถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นพระองค์แรกของโลกนะคะ และได้ประกาศบังคมทูลขอพระราชานุญาตให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันดินโลกด้วยค่ะ และนี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ดินของเรานะคะ